รถเข้าใหม่ Nissan March ปี สิบเก้า ออโต้ นะครับ ไมล์น้อย ไมล์ นิดเดียวอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูดิ ไมล์เท่าไหร่นะ ไมล์หมื่นโลอ่ะ ไมล์หมื่นโลอ่ะ สุดยอด สวยๆเดิมๆ สองแสนเก้าหมื่นบาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะ ฟรีดาวน์ ปี สิบเก้า หมื่นโล มีคันเดียวนะจ๊ะ ไม่มีแล้ว ไม่มีใครมีแล้ว มาดูกันได้นะครับ ต่างจังหวัดจัดได้ด้วยนะ การันตีรถ ไม่เคยเฉี่ยวชน ไม่มีชนเลยนะ การันตีเลยนะ ไฟเดิม ประตูเดิม ล้อเดิมหมดทุกอย่าง ไม่เคย โดนอะไรมาเลยนะครับ หมื่นโลแท้ มาดูกันได้ สวยๆ